นายณภัทรหลีกทางหลังใบเฟิร์นเปิดตัวคู่จิ้นคนใหม่ แค่ภาพยังฟินขนาดนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างพากันตื่นเต้นหนักมาก เพราะเมื่อวันที่ผ่านมาใบเฟิร์นพิมชนกและวินเมธาวินได้เข้าร่วมงานเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่อย่าง Beauty Newbie หัวใจไม่มีปลอม ซึ่งเป็นซีรีส์รีเมคมาจากประเทศเกาหลีอย่างเรื่อง My ID is Gangnam Beauty ใบเฟิร์นได้รับฉายาว่า Beauty Newbie โดยรับบทเป็นตัวละครของลิมซูยัง ซึ่งเป็นหญิงสาวที่ทำศัลยกรรมเพื่อให้ตัวเองสวยขึ้น และหลีกเลี่ยงการถูกรังแก วินจะรับบทเป็นชาอึนอู หนุ่มมหาลัยที่ตกหลุมรักตัวละครใบเฟิร์น งานนี้บอกเลยว่าเห็นแค่ภาพก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับฟินกันสุดๆแล้วค่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเคมีเคใจเข้ากันสุดๆ จบกันไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ